ทางเดินมันจะไม่น่ากลัว แต่พอมันตอนกลางคืนเนี่ยมันโคตรน่ากลัวเลย พอทุกคนหันหลังไป ด้านนี้นั้น ก็จะมีแต่กำแพงข้างหน้าแทบจะไม่มีอะไร และตอนที่ผมเดินไปข้างหน้านั้น <coughs> ผมก็ตระหนักได้ว่า มันมีทางซ้ายด้วยนี่นะ ผมก็งงว่า มันจะมีไว้ทำไมทางซ้ายเนี่ย ซึ่งด้านหน้าเนี่ย มันตรงไปยาวมากๆ แต่ทางซ้ายเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไปไหน แต่ข้างหน้าเหมือนจะมีร้านค้า ผมก็เลยลองเดินไปดู แต่ผมนั้นก็ตระหนักได้เลยว่า ตรงนั้นต้องมีความตายแน่ๆ และผมเดินไปข้างหน้า พอมองท้องฟ้าแล้วเนี่ย มันมืดครึ้มมากๆ และฝนจะตกซะด้วย <coughs> ผมนั้น ก็เลยต้องเดินต่อไป ผมเดินได้มาถึงตรงนี้ <coughs> เหมือนเหมือนว่า เหมือนเรานั้นใกล้จะออกกำแพงนี้แล้ว มันเป็นกำแพงเมืองร้างเหรอเนี่ย โอ้ กำแพงใหญ่มาก แต่เขาบอกว่าให้เราเดินไปข้างหน้า อีกสองกิโล เราเดินผ่าน พอเปลี่ยนเวลาไปสี่ทุ่มตอนนี้นั้น ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว จึงมันดึกกว่าเดิมซะอีก ถ้าเรามาถึงจุดนี้ มันเริ่มน่ากลัวกว่าเดิมซะแล้ว <coughs> และที่แห่งนี้นั้นมันมีปั๊มน้ำมันร้างซะด้วย <coughs> ปั๊มน้ำมันร้างแห่งนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันร้างได้ขนาดไหน แต่ผมนั้นเดินไปเรื่อยๆ บอกได้เลยว่าที่นี่นั้นไม่ได้มาเล่นๆ ตอนที่ผมเดินไปได้ครึ่งทาง ผมก็รู้สึกเหนื่อยมากๆ เลยจะเดินไปเรื่อยๆ <coughs> แต่ผมนั้น ก็เห็นได้ว่ามันมีรถบรรทุกมาขวางด้านหน้า แต่ไม่รู้ว่ารถบรรทุกคันนี้ มันมาจอดไว้ทำไม แถมรถบรรทุกคันนี้ ดูเก่ามากๆ ผมก็เลยคิดว่า เดินผ่านไปดีกว่า แต่พอเดินมาได้สักพักหนึ่ง ผมก็เห็นรถบรรทุกอีกคันหนึ่ง ซึ่ง มันอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ผมนั้น ไม่ได้เดินทางนี้มาหลายวัน แถมที่นี่ ดูเหมือนเป็นที่รกร้าง แล้วเคยมีการต่อสู้สงครามมาก่อน ผมนั้นก็เลยเดินไปต่อ ก็คิดว่าอีกไม่นานหรอกอาจจะถึงจุดหมาย แต่ผมคิดว่า อีกนานน่าจะถึง แต่พอผมนั้นเดินไปอีกครั้ง ก็ได้มาเจอบ้านถึงหนึ่ง ผมก็เลยคิดว่าจะแวะพักที่นี่สักหน่อย ผมนั้นก็เลยขึ้นไปชั้นบนเพื่อจะพัก แต่อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆที่มันเหมือนเสียงคนคุยกัน หัวเราะ ผมก็เลยคิดว่ารีบออกไปจากบ้านหลังนี้ดีกว่า ก่อนที่จะเจอเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น พอผมเดินได้มาไม่นาน ก็เหมือนว่าใกล้จะถึงจุดที่จะต้องออกไปแล้ว ซึ่งที่นี่เป็นเขื่อนใหญ่ที่สุดในที่สุดในโลก ผมนั้นก็เลยเดินไปเรื่อยๆ เจอกับทางสลิงที่ชาวบ้านนั้นใช้สลิงโยนลงมา ซึ่งผมคิดว่ามันน่ากลัวมากๆเลยนะเนี่ย ผมก็เลยเดินต่อไปเรื่อยๆ จนผมนั้น มาถึงจุดหมาย แต่จุดหมายนั้นมันอยู่ไกลมากๆ และตอนที่ผมใกล้จะเดินถึง ก็ผมนั้น ได้ยินเสียงเหมือนมีใครนั้นวิ่งเร็วมากๆ มันวิ่งตามผมมาเร็วๆ จนผมนั้นวิ่งมาถึงจุดหมาย แต่ว่า location นั้นบอกว่า มันมีจุดหนึ่ง ก็คือ มันคือบ้านหลังนี้ ซึ่งมันบอกว่าข้างในนั้นมันมีของอยู่เข้าไป ผมนั้นก็เลยเข้าไปในบ้าน พอความรู้สึกที่เข้าไปด้านในรู้สึกเหมือนกับมีใครไม่รู้มาเตะหลังเข้ามาตลอด และผมก็มาถึงห้องที่เขาบอกว่ามีคนเคยผูกคอตายที่นี่ ผมรู้สึกกลัวมากๆ เขาบอกว่าให้นั่งรอตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคนนั้นจะไปโผล่อีกที่หนึ่ง โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ อ้า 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 เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เพิ่งฝันไปเหรอวะเนี่ย ฝันว่าตกน้ำ เหมือนจะจม พอผมนั้นมาเห็นกล่องอะไรไม่รู้ ผมก็เลยเก็บไว้ และผมนั้น ก็กลับบ้าน